อยากเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จเหมือนลิซ่า เลี้ยงลูกสไตล์คนดังวันนี้แม่ส้มขอนำเสนอในหัวข้อลิซ่า Lisa Blackpink นะคะ ก็จากที่เราได้เห็นข่าวน้องนะคะลิซ่าได้รับรางวัลจาก MTV นะคะ เราลองมาวิเคราะห์ความสำเร็จที่ไม่ได้มาอย่างง่ายๆของน้องลิซ่านะคะ แม่ส้มก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นสาวกพิทบริงเหมือนกันนะเรามาดูกันว่ากว่าที่ลิซ่านะคะจะประสบความสำเร็จเหมือนในทุกวันนี้ที่เราเห็นกันนะคะ แล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของเด็กหลายๆคนเป็นแรงบันดาลใจให้ เด็กไทย หลายๆคนนะคะที่อยากจะเดินตามรอยลิซ่าบ้าง ว่า กว่าที่ลิซ่าจะมีวันนี้ได้กว่าที่จะประสบความสำเร็จไปทั่วโลกแบบนี้ได้ ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะลิซ่านะคะจะต้องผ่านความ อดทนฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายนะคะ กว่าที่จะมีวันนี้ได้นะคะ เรียกว่าสาหัสสากรรจ์เหลือเกินนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถความรักความชอบในการเต้นการร้อง หรือว่ารูปร่างหน้าตาดีเท่านั้นนะคะ ถึงจะมายืนในจุดนี้ได้ อย่างแรกเลยก็เกิดจากความรักความชอบก่อนนะคะ ในการเต้นของลิซ่านะคะ แล้วก็ได้ผ่านการประกวดการคัดเลือกนะคะ หลังจากนั้นก็มาเป็นเด็กฝึก การเป็นเด็กฝึกเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จแล้วนะ ใช้เวลาในการฝึกทุกวัน วันละไม่ต่ำกว่า 14 ชั่วโมงเลย ในสัปดาห์หนึ่งเนี่ย น้องก็ได้หยุดแค่ อาทิตย์ละ 2 ครั้งเท่านั้น แล้วก็จะมีการประเมินเป็นระยะระยะ ถ้าใครผ่านก็ได้ไปต่อ ใครไม่ผ่านก็จะต้องถูกคัดออกด้วยนะคะ ต้องผ่านความกดดัน ความอดทน แล้วก็ต้องรับคำวิจารณ์ต่างๆนะคะ เยอะมาก สิ่งหนึ่งที่ลิซ่าจะต้องอดทนก็คือเรื่องของการที่ไม่ได้ใช้ช่วงเวลา ชีวิตในวัยเด็กวัยรุ่นแบบ เด็กๆทั่วไปนะคะ เด็กวัยรุ่นทั่วไป แต่ว่าจะต้องมาใช้ชีวิตในต่างแดนในการปรับตัวต่างๆนะคะ อย่างที่เราทราบข่าวกันนะคะว่า ลิซ่านะคะไม่ได้เดินทาง กลับมาประเทศไทยเป็นเวลา 2 ปีแล้วช่วงที่เป็นโควิด ระบาดนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจอพ่อแม่ด้วย ตรงนี้ก็เรียกว่า เป็นความอดทนอย่างมากๆเลยค่ะ กว่าจะไปเป็นดาวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ นอกจากนั้นยังมีปัญหาอุปสรรคมากมายที่ถาโถมเข้ามานะคะ ระหว่างที่ เป็น Blackpink แล้ว แต่ว่า เราลิซ่านะคะเป็น ต่างชาติเพียงคนเดียวในวงก็อาจจะมีการถูกเหยียด ความ ไม่ชอบกันระหว่าง เชื้อชาตินะคะ อย่างตอนที่กลับมาประเทศไทยนะคะลิซ่ายังเคยให้สัมภาษณ์เลยว่ามีความกังวลว่าตัวเองอะค่ะจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ น้องๆเยาวชนได้หรือเปล่านะคะ คือมีความกังวลว่าตัวเองดีพอหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่ลิซ่านะคะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ก็เพราะว่าลิซ่าเป็นคนที่ร่าเริง เราก็จะเห็นรอยยิ้มแก้มป่องของน้องลิซ่าตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น ก็ สามารถที่จะทำให้ทุกคนในวงนะคะผ่อนคลายได้ วันที่เพื่อนๆเครียดกันนะคะ ก็ยังมีรอยยิ้มที่สดแสนจะน่ารักสดใสของลิซ่าคนนี้นะคะ ช่วยให้เพื่อนๆนะคะ หายเครียดได้ แล้วเธอก็ยังเป็นคนที่ชอบสร้างพลังบวกให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าใครที่ได้พบเห็นก็รู้สึกได้ถึงพลังบวกในตัวของลิซ่านะคะ นอกจากจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้ว ก็ยังแบ่งปันกำลังใจดีๆ ให้กับคนอื่นผู้ที่พบเห็นหรือว่าแฟนคลับด้วยนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะที่เป็นแรงผลักดันทำให้ลิซ่าก้าวผ่านอุปสรรค แล้วก็มายืนอยู่เป็นซุปตาระดับโลกได้ในทุกวันนี้นะคะ แม่ส้มก็อยากจะบอกว่า ถ้าเด็กๆนะคะ เริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเป็นลมใต้ปีกให้ลูก เป็นผู้สนับสนุนให้ลูก แล้ว ให้เขาใช้ความมุ่งมั่นพยายามนะคะ สิ่งนี้นี่แหละค่ะจะทำให้ลูกของเราประสบความสำเร็จได้ นอกจากนั้นการคิดบวกการสร้างพลังบวกนะคะ ให้กับลูก การให้กำลังใจลูก และให้ลูกให้กำลังใจตัวเองด้วย และแบ่งปันกำลังใจนี้ให้ผู้อื่นนะคะทำให้ลูกของเรายืนหยัดได้เหมือนน้องลิซ่า เห็นไหมคะว่าบนเส้นทางความฝัน ของลิซ่าไม่ได้ได้มาด้วยความง่ายดายเลย แต่ได้มาด้วยความมุ่งมั่นพยายามแล้วก็อดทน แม่ส้มเองก็ขอชื่นชมลิซ่าแล้วก็ จะติดตามผลงานไปตลอดเลยค่ะ แล้วพวกเราเองก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้ลูกหลานของเราด้วยนะคะ ให้เขาได้ ทำตามความฝันและเราก็เป็นลมใต้ปีกให้ลูก ให้ความฝันของลูกเป็นจริงให้ได้ ให้เขาไปถึงความฝัน ไปถึงเวทีระดับโลกเหมือนอย่าง Lisa Blackpink ค่ะ